กลับมาอยู่บ้านหาเฮ็ดงานกินข้าว ขั้นว่าเจ้ามาอยู่ที่มันยาก
กว่านั้น แต่ยังเฮ็ดบ่ได้ แค่ ใจไว้สิไหล
แม่เมื่อบ้านเฮาต่อแม่
ลูกบ่แต่ละมืออ้ายคิดฮอดเจ้าลูกมันก็จมหาเจ้าบ่ได้
ไอ้คำแสน ข่อยเคยบอกเจ้าแล้วแม่นบ่ ว่าให้ทาข่อยอยู่เฮือนกับลูกเจ้าพาลูกมาหยังทางมันกะไกลเจ้ามาเฮ็ดหยังเดียวนี่
กลับมาตามหาเจ้าแต่ละมือ บักบุญตามันก็ให้ อ่ำค่ามันก็ให้คิดฮอดแม่มัน ฮู้บ่ว่าอ้ายทรมานปานใด อ้ายก็บ่สำบายเป็นไข้ขาก็เจ็บ เงินสิซื้อยากินก็บ่มี ฮู้บ่ว่าอ้ายทุกข์ปานใดกลับบ้านมาเถอะป่านนี้
แม่ ใส่แม่สิว่าสิซื้อเครื่องซื้อส่งซื้อเสื้อให้ลูก อีใส่แม่ ไปเมื่อบ้านเฮาต่อแม่
บุญตาวาสนา เดี๋ยวนี้นี่แม่เมื่อบ่ทันใดดอกลูกแม่บ่ทันใดเงินเดือนอยู่เอาจังซี่ไอ้คำแสน
เป็นหยังคือว่าจัง
ไอ้เจ้าพาลูกไปถาคอยอยู่บ้านซะไปคอยสิเมื่อน้ำหลังไป
เมื่อ เมื่อนำกัน มาสามสี่เดือนแล้วอ้ายคิดฮอดเจ้าแห้งหู
คิดฮอดกะเซ็ดจังไดก็ยังบอกข่อยมาทำงาน
ทำงานปัญญังปันในบ่ทันกลับบ้านกับเพื่อนเงินคำกับแก้วกับบ่ทันได้ ไปกับเมื่อบ้านเฮาเถอะ
โอ้ย ไอ้คำแสนจังไดข่อยก็เมื่อบ่ทันใดอีหลีให้เจ้าพาลูกเมื่อก่อนซะ
เฮ้ย
แม่
ไปกับเมื่อบ้านเฮาเถอะ เมื่อนำกันไปเมื่อบ้านเฮา
โอ๊ย ใช่ไหม มันเป็นจังไดคือเว้ายากแต่เดี๋ยวนี้
เขาก็จะไปทางนั้นนั่นแหละ
บางอันนี้ก็เศร้ามาเลยอยู่ดีๆนะทอน
เป็นอย่างป่านนี้คือกับลูกจังสี่
จังไหนข่อยก็บ่เมื่อ ไอ้คำแสน
ป่านนี้
ข่อยสิบอกเจ้าเด้อ ตอนนี้นี่ข่อยเอาผัวใหม่แล้ว
หา <laughs> ผัวใหม่
คนที่เจ้าเอิ้นเฮียนี้นั่นแหละคือผัวปานี่
ป่านนี้ บางทีอาลีแถวๆข้างยาวๆ
เออแม่นนั่นแหละผัวปานี่
ป่านนี้ เถิงเจ้าเสียผัวแล้วอ้ายก็บอกว่า
เอา
ขอแต่ว่าเจ้าตัดอกตัดใจกลับเมื่อซะ
โอ้
ผิดลามเถื่อเมื่อลามที่อ้ายเสียอภัยให้เจ้า คิดว่าอ้ายในฝันไปเรื่องนี้บ่เคยเกิดขึ้นกับเมื่อบ้านเขาถกไปเอ้ย
โอ้ยไอ้คำแสนกันเลยที่มันบอกยากแต่แท้
เมื่ออยู่น้ำลูก เฮ้ย กลับเมื่อบ้านเขาถก
โอ้ยโอ้ยตายแล้วเนาะบัดนี้ ขากับเป๊พวกขา
ป่านนี้ ผู้พ่อแต่ละเปิดพระบุญตามาไล่หาเจ้าใส่เจ้าเคยสัญญาว่าสิกลับมาหาลูก
นี่
สิกลับมาหาผัว
หูเจ้าฟังคักๆแล้วบอกคอยเว้า เอาละไอ้คำแสน
ป่านนี้
ตั้งใจฟังดีๆเด้อป้านี่นี่ตัดสินใจแล้ว คอยเอาผัวใหม่ร่ำรวยมีความสุขแล้วเรื่องยังคอยสิกลับไปทุกข์อีกไปเจ้าพาลูกกลับมาบ้านซะคอยจะให้เงินเจ้าก่อนหนึ่งไปตั้งโตเลี้ยงลูก
สำหรับเงินมันบ่ได้สำคัญต่ออ้ายกับลูกปานนั้น สำคัญก็คือเจ้ากลับเมื่อพร้อมหน้าพร้อมตา มีลูกมีพ่อ แล้วก็มีแม่ กลับมาสร้างความสุขอยู่บ้านเฮา
เป็นหยังมันสิบ่สำคัญ ข่อยบ่เมื่อก็ยังว่าข่อยบ่เมื่อ จังไดข่อยก็บ่เมื่อ ไปลง
ไล่บักกะลาไปนะบ่เมื่อก็จะรอ
หยุดฟังเศร้าไปยังไงฮะไปเป็นแม่มึง
ได้ยินเสียงบัดนี้ เว้า
เหี้ยนี้หมูไม่ตายโลดข่อยไม่ตายก็ครับ
โอ้ยได้ยินเสียงบัดเมียเว้า หัวใจเบา ดอกปานดู
วนเมียจะอยู่ตั้งเพียเมื่อตายแล้วเมีย
เมื่อแสดงว่าเมื่อสิบ่ขึ้นไป โอ้ยป่านี้เอ้ยสร้างมาเรื่อง บุญเอาผัวสนบ่ มี กราบเมื่อสาเด้อมือนี้
เจ้าสิโศกสิเศร้าเฮ็ดหยังเดียวนี่ฮะ
เมื่อ พี่กาบุตา อายบอกเคยว่าสา
เศร้ามาใส่กูยังมา
แต่ผ่านมา อาภัย น้อง
เฮ้ย ที่เป็นบอกอยาก
คืนสาเธอคืนเมื่อหอ นอนสลา บา
โอ๊ย เศร้ามาอย่างเศร้ามาตีนกูนี่ติ
ผู้บ่นอ สวนำข้าขีรอดเจ้า แลงหรือเศร้า จงบ่เศร้า
เหี้ยหลีมาแล้ว
เมียพี่
เฮ้ย คอยบ่จักกับพวกเขาเราจะเข้ามาแต่ใสจะลงลูกลงเต่าลงพ่อลงแม่โอ้ย
เออ เจ้าคือว่าจะสั่นเฮ้ย
หยุด พวกมึงพากันมานี่ประสงค์มีอีหยังแน่สร้างว่าอย่างโลกแพ้เจ้าของเป็นรอยล่าซุ่มผีบาสร้างบ่กลัวมาทางไหนเมื่อทางนั้นกูบ่จักกับพวกมึง
เอ้ย
เนี่ย
เมื่อน้ำกันเถอะ
ໂອ້ ສັງລາງແບບໝາ ມື້ເຊົ້າຂຶ້ນມາວ່າມັນພິເພກ ໜີຈາກເຮືອນກູໄປເດີ້ ມຶງໄດ້ຍິງບໍ່ເມຍກູມັນໄລ່ໜີຫັ້ນ ມຶງ ຕານ້ອຍແລ້ວມຶງຊິມາຫູໜວກເດີ້ ກູເຕະຖິ້ມແທ້ໆເດີ້
เฮีย เฮีย
ບັກນີ້ມຶງຢ່າຊິມາເຊົາຊິ ໂອ້ ສັງລາງຢ່າງດີ
อะไรกับสีแก้
ເອີ ແມ່ຍັງເດີ
เด็กน้อยเด็กน้อย
ໂອ້ຍ ເດັກນ້ອຍຫັ້ນມັນໃຫ້ເຕະມ່ວງນີ້ເຕະຫອກຄໍ ເອີ
มันมาสู่เนาะ
ອອກໜີຈາກເຮືອນກູໄປເດີ້ ຢ່າຊິມາຢູ່ໃນນີ້ໃຫ້ກູເຫັນໜ້າ ໄປເລີຍ ໄປ ໄປ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ໜີໄປເລີຍ
เอาลูกเอาลูก
ໄປ ໂອ້ ມາ ຢ່າໄດ້ຢ່າເລີຍ
เฮีย
ให้ลูกเขาหลวกไปเด้อ
ป่านี่นะเมียของผู้ข้า
ໂອ້ຍ
ก็คือแม่ของเด็กหน่อยสองคน
ຢ່າມາຊີซัวเว้าเด้อ หนีหนี
คือเมียพวกของทุก
มา
เฮ้ยขออยากตั้งทรงเจ้าขึ้นเฮ้ยไปพักผ่อนก่อนพักผ่อนก่อนเดี๋ยวป่านนี้นี่สิไล่มันหนีเอง
ตันทรงบ่ได้คืน ตอนนี้ตันทรงมันหลุด มันมีแต่ว่าหวานน้อยเดียว อย่าฆ่าเข้ามานะ ว่าขีดเส้นไว้เท่านี้ ตัดขาดกันสิบอกก่อน เดี๋ยวนี้เมียอยู่บ้านคือเมียแท้พี่เฮีย เรื่องว่าเมียสูนั้นจักเป็นหมาบ่หูเมือ คาบลูกสูหนีจากบ้านข้าวนี่อย่าอยู่นำสีไปละไปข้างบ่ไป แจ้งตำรวจจับเจ้าหน้าที่
มันมันบ่แม่นน่ะเด้เฮ้ยโอ้ย
โอ้ ได้โอกาสนอมือนอ
ตายแล้วเนาะ ไปเฮ้ยไปนอนทาไปนอนทาพักผ่อนทาปานี่
ได้โอกาสแล้วเตะกูยังไงนอ
เดี๋ยวปานี่สิจัดการไล่หนีเดี๋ยวนี้เลยบ่ให้อยู่
มือเด้อมืออื่นกูจะบอกมากินแกงหอยน้ำผุด
เอาละ
ปล่อยเป็นผู้แกง
บักคำแสน บักบุญตาเลยอียามค่ะ นับตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป กูสิบ่มีลูกและก็สิบ่มีผัว กูบ่เคยมีลูกก็บ่เคยมีผัวคือพวกมึง มาทางไหนเมื่อทางนั้นกูมีความสุขแล้วเรื่องหยังกูสิกลับไปทุกข์อีกกูซัวแล้วไอ้มันซัวไปเลยไป
ป่านนี้ ป่านนี้
โอ้ยมันมัน
กลับเมื่อเถอะ
มาจับ
มันเป็นขั้นตอน
กลับเมื่อน้ำอายก็คือเปิดลูก
บ่กลับ
ป่านนี้
กูบ่กลับยังว่ากูบ่กลับ
จากไหนน้องกสิบกลับที่ดีแม่
บ่ กูบ่เมื่อ
กลับเมื่อ
เมื่อรถกูบ่เมื่อยังวะ
กูเมื่อมึงตามกูนี้ ว่ามึง มึงคือโพดคือโพดแท้ เหรอ
ปาติโท มึงกล้าเฮ็ดกูบ่ฮะ
เป็นยังกูจะบอกกล้า กูบอกคืนว่ามึงสิเป็นคนแนวนี้อีป่านี่ ป่าที่โทษความสัญญาว่าสิอยู่กับลูกกับผัว
เฮ้ย
ภาษาไม่สู้ไว้
อันนี้แก ตายแล้วก็มีน้ำยาแต่ลูกสองคนก็บ่จักขาลอยขาเพี้ย
นะ ตั้งแต่กี้มึงเคยบอกว่า สิสัญญาสาบานต่อลูกว่ามึงสิหักลูก
ว่าจะไหนก่อน
ในเมื่อมึงถิ่มลูกได้
สัญญาสาบานกูสิบอกมึงเด้อความสัญญานั่นคือความเบาความสาบานคือมนต์เป่าขั้นบอกกูว่าเบามึงนั่นบ่เชื่อกู
เสียแห้งที่กูหักมึง เสียแห้งที่กูรอคอยกูจักว่าสิมึงสิซัวปานนี้
เออ
จ้างกูก็บ่ไปยืมเงินพาลูกกูมาหามึง
กูอยู่น้ำมึงหลายปีมีหยังดีขึ้นแน่ฮะกินแต่เหล้าเมาสุรากินแต่เหล้าแพ้ไม่แดง
ถึงกูบ่มีหยังดีกูก็มีดีกว่าบักเฮียดี มึงเอาก็บักเฮียดีมึงเคยเลยลูกใส่บ่
เออ
นี่สัญญาหักของมึง
กูรวยกูมีความสุขกันแล้ว
ในเมื่อมึงบ่เมื่อมึงบ่เมื่อนั้นกู
พอ พอมึงอ่ะ
กูก็สิหนีแต่ว่าลูกของมึงเอาไปนำกูบ่เอา
มาเข้าแสง มึงหยุดเดี๋ยวนี้ มึงมาจากไหนฮะ
ลูกนี่มันเป็นลูกมึงมันออกจากคู่มึงมึงตัวเป็นผู้เลี้ยงสำหรับกูกูบ่เอา
ปฏิโทษ เฮ้ย เกือบถือกี่ปี หยุด มึงมาลูกกูแม่นบอ ลูกมึงคือกันกูสิบอกไว้เด้อ ลูกสองคนนี่คันมึงบ่เฮ็ดมันก็บ่สามารถออกมาได้มึงเป็นผู้เฮ็ดมันออกมามึงก็สิเบิ่งมัน
ป้าพี่โทอีปานี่
รับผิดชอบมันเลี้ยงมัน
มึงเว้าได้จังไหนก็กูเป็นผู้เฮ็ด
กูว่าเอาเว้ยมีความสุขผู้เดียว
กูเฮ็ดมือไหนมึงก็เฮ็ดน้ำกันตัวอีปานี่ ฮะ มึงคือว่าซัวสมหมาเถอะ
มึงมาจากไหนก่อน
มึงก็เฮ็ดน้ำกันกับกูตัวมือไหนก็ได้มึงคือว่าซัวสมหมาเถอะมึงบอกไปบอก
เออ
มึงบอกกูก็บ่เอา
กูบ่เอา
เออกูก็บ่เอา
<laughs> กูสิบอกไปเด้อ
ได้แล้วบริบริเมื่อเนาะเขาอยู่เจ้า
<laughs> บักคำแสน มึงบ่เอากูก็บ่เอากูมีปัญญากูเฮ็ดเอาไม่ก็ได้เว้ย มึงมาเฮ็ดย่ำไหนเฮ็ดย่ำนั่นย่ำมึงขึ้นมาน่ะกูเคยบอกมึงว่าอยาอยาอยามึงเคยฟังกูกูบ่ฮะ
อยากจะสีกระบอกสู่คนฟัง อีปานี่กูว่ามึงมันบ่เป็นคน
มึงบ่เอาไม่บอก มึงบ่เอาไม่บอกลูก
มันเหลี่ยมมันมึน
กูบ่เอาคือกัน
เออเตะมันโลดเอาเตะมันโลด
เอามันไปโลด
คำหนึ่งก็ว่ากูขึ้นกูอยาก
เออ
บัดนี้กูเสียเศร้ามึงกอดแอวกูไว้หาสแตกไปใส่ เออ
มึงเศร้าเลยมึงเศร้าเอาเดี๋ยวนี้เลยบักคำแสน
มึงบ่เอาแม่นบ่
กูบ่เอา มีความสุขผู้เดียวพ่อเว้ย
บักบุญตา มันก็เป็นแต่เขาบ่เอานั่นแหละเดี๋ยวก็กูอีก อีปากนี่
เพราะนั้นลอยบ่ข้อมึงหนึ่งเนี่ยมันต้องลอยกว่านั้นอีก
ในเมื่อมึงบ่เอามึงบ่เลี้ยงมัน
กูบ่เอา
กูก็สิเบิ่งสิแย่งไปลูกกลับมาบ้านเฮา สำหรับแม่ของเจ้าเพิ่นบ่เอาแล้ว
ไปเมื่อ
โศกแม่ก็ว่าโศกแม่
โอ้ยบ่ทันหอดโอ้
มึงเป็นลูกผู้ชายมึงบ่มีปัญญาเลี้ยงลูก
แม่ แม่กลับเมื่อเถอะแม่
กูบ่เมื่อบ่ต้องมาจับกูมากันนี่
เออมาแล้ว
สิบอกไว้เด้อ
โอ้ยแม่เธอเอ้ย บุญตาวันโอ้ยทำเจ้า โอ้ยน้องเอ้ยกับเจ้า น้องกับเจ้า
โอ้อะไรปานนี้มึงอย่าหายมึงใจอ่อน
โอ้ยแม่เธอเอ้ยทุกวันคืนคิดฮอดเจ้ามีแต่เศร้าอยู่บ่เศร้า
ให้เพิ่นมาก่อนถึงได้แล้วโอ้ยจังยากจัง
แม่กลับบ้านเอาตัว
บ่ต้อง
ยาก
แม่
มาคั่วกู
โอ้ยนอ
รำคาญเว้ย
เห็นแล้วใบ
พากันเจ็ดนอนเจ้า
โอ้ย
ให้เอาเอาให้ในใจ
จะลอยเนี่ยก็เด้อ
ลง
มึงน่ะมันเบิดน้ำยาแล้ว
โอ้ยหายจะ
เจ้าเมียไก่เอาป่า ไปห่างลาเอาผัวสน
เออเนี่ยเราดี
มึงว่าจากไหนก่อน
เออเมื่อไหร่
มึงว่ากูบ่ดีกว่าผัวใหม่
เออหอดปวดตาหน่อย
พิษมึงนะบ่ พิษมึงซะบ่ ว่า กูสิเอาสิบคนเศร้าคนกับเรื่องของกูติ
เอ อ หอดบุญนอตาเจ้าแม่ของเฮา เป็นไร
เศร้ามาอย่างเศร้าตีนกูเลยติไปหาพ่อมึง
ว้าว
ไป
จะเศร้าอีกแล้วโอ้ยกัน
โอ้ยแม่ทำเอ้ย
ลุงลุง
แม่ก็สร้างเหตุไก่
อธิโท ข้ายังกูสิเฮ็ดบ่ได้
ไว้ปีขาดาประจัน
เลยเหรอเขาเลยขาดจนหัวเขาแตกเลยนะเขาเลย
โอ้ย
โอ้ยเจ้าก็นอก
แม่เป็นหยังจะเฮ็ดกับลูกจังซี่แม่ แม่
บักบุญตา
กลับบ้านเฮาต่อแม่
กูบ่เมื่อมึงบ่ต้องมาเอิ้นกูว่าแม่กูบ่เคยเป็นลูกคือมึง
โอ้ยเดียว
เหี้ยนี่มาอีกแล้ว
แม่ สมัยเฮ็ดกับลูกจังซี่
คือไรนี้ยากแต่เนาะ
อ่ามึงบ่แม่นค่อยดูกูหักแล้วบ่
เป็นอะไร
ลูกหลาน
โอ้ยยังดง
ในเมื่อแม่เจ้าบ่เลี้ยงพ่อสิเป็นคนเลี้ยงพ่อสิเป็นคนเบิ่ง
มันบ่พอหนีละบ่ ปวนเปลี่ยนวนเวียนอยู่นี่ไปทางไหนก็ไปทางนี้
พ่อไปแล้ว เจ้าสิบ่มีแม่ สิมีแต่พ่อคนเดียว ไปลูกไป
ไปนี้
แต่ว่าบักอันนี้มึงไปบวชเด้อ กูสิข้ามเลี้ยงมึง
ไป
เออ
คาบลูกคาบเต้ามึงหนี
กูสิเลี้ยงแต่อีนางหน่อยต้องก้มซื่อๆกับบุญแล้วตัว
ที่บ้านนึงเมื่อหัน
โอ้ย แต่สำนีละ
นี่แอวดีเนาะ
เอามาหนาไหนจะหนาวล้างหลังไหม
เป๊ะอยู่ค่ะดีอยู่แล้ว
ไผเฮ็ดหยัง
อาจจะปีไหนเนาะ
ไผเฮ็ดหยังให้เจ้าภาพ
เฮ้ยอย่าเบิ่งแต่ไอ้เบานะลูกว่าเป็นอะไรคน
ใส่
จะได้โอ้เรียบร้อยแล้วเจ้าภาพกูได้เห็นเจ้าภาพมาจะเรียบร้อยแล้ว
เอาเพิ่มที่บัดนี้ก่อนสิเขาก็ลำเพิ่นในที่
เออนะเพื่อนคนจะป้อนเนาะ
อ้าวลำเพิ่นกับลำเพิ่นลุกมาที่มือกองมายอง
เอาก่อนเดียวเด้อ
ตอนเดียวเนาะ
แล้วเขา
ต่อไปสิขออยู่เป็นโสดสิเป็นสายอิสระ
อ้าวเมื่อกูไหนให้มึงมามามึง
สายบ่มีลูกบ่มีเมียสั่งผู้หญิงหลายใจ
มีการเกียบเอาย้อนนะ
มาจับเจ้าอีก
อันนี้ว่าเพิ่นเตี้ยแล้วก็มันงามไปมันเอาแปดหัวพุ่นขาสั่นๆเอาหอดสองหัวสามหัว
จับทั้งไหนได้ดอก ใช่
นี่ล่ะ
นั่นก็สันตะขาไหน
เอาเป็นไส้อิสระยาวขึ้นเลยหมดเออเปลี่ยนที่พร้อมเด้อ
นั่นก็ นั่นก็สันตะขาเด้อ
แต่ในมือกองคือว่านอนมวนแท้ๆบ่ใครโอ้ยนอนตายเลย
เอานอนละหิวหลายคืนนะ
ทั้งใครทั้งเปลือยอีกว่านะ
มืออื่นเสียเลยกาเกี่ยมได้โทษสิผู้บาได้แล้วบ่
เอาอีกเล็กๆจังน้อยจังพักผ่อนเนาะ
ม่อนผู้บาแล้วบ่ได้จังได
นอนไม่ได้
แต่เยื่อนะฮะ
อาการ อาการหิวนอนนี่มันบ่เป็นของง่ายเลย
ถ้าว่า มาอยู่หรอกแต่ว่าฟังขอแจกแล้วก็บ่ไว้
นอนเลยอยู่เลยเบิ่งกับผ่านเด้อ
ลุกขึ้นมาแล้วมันก็เป็นยุ่มๆบ่ได้ตัวเพราะอยากนอนลงคืนพุ่นเอาไส้อิสระ
โอ้ยจังแล้วขอตู้ใจใจเด้อ
เมื่อรักไว้ที่ใจมันก็เหมือนไฟร้อนเราเรียวจะรักสามเศร้าเหมือนไฟอบเผา ยิ่งสายสอเจอบ่อยครั้งผิดหวังไม่อยากจะร้องมีทุกข์มากมายกันกลองปวดสมองหัวใจลอยลอยจนเป็นละคนมีปวดรอยจนเป็นละคนมีปวดรอยแต่ร้อยคือเมฆไหลลองเคยลองเจ็บปวดปวดร้าวมาแล้วพี่ในจำไม่ทำดูปั๊มพักใจจะไม่รักใดนอกจากแม่จะทำสัญญาอยู่ทุกวันดีขึ้นเหมือนกันละวันนี้วันใหม่ไม่เป็นนกน้อยในกองใครความรักฉัน ฉันผ่านเข้าวัดนานแล้ว หวานเหมือนดวงแก้วแต่แล้วก็ต้องผ่านไป เพราะมี สาย ผู้นั้นที่เขาขาใจ ทุกวัน ฉันไม่มีใคร เป็นนายบังคับบัญชา ไปใส่เราบ่มีไผขาไปใส่เราบ่มีไผขาไผห้องไผเอิ้นคือเก่าพอเราก็ไปนั่งสดเหล่าโอ้ยเมาแล้วจากแน่นอน รักตะกำเพื่อใจความรักเป็นใครไม่อยากจะรู้ ศัตรูนั่นคือศัตรูจะนั่งจะอยู่เป็นเสรี เราเกิดสมองที่มีทุกวันทุกวีทำมาหากินสมเหตุพลิกพื้นแผ่นดิน ให้เป็นพื้นดินทอง ไม่มอง หัวใจเป็นอิสระ ชายตาน้อยนี่นะ ที่หี ที่กากไม่มี จะเมาจะแอม ก็ยังมองโลกให้ดี หัวใจไม่ราคี เหมือนกับผู้หญิงบางคน อดทนและเคยขังใจไว้ อดทนเคยขังใจไว้หัวใจที่เคยมอบผู้อื่นผมขึ้นในอารีความคุณเดี๋ยวนี้พี่บ่มีความรักพี่รักความรักพี่หัวใจผมเพเก็บทั้งใจบ่ได้ น้อม แผลใจ ให้มันฟื้น
สี่โมงเปิดตาม